มาดูจังหวัดอุดรธานีเมื่อ ห้าสิบสอง ปีที่แล้วนะครับผ่านฉากไตเติ้ลหนังเรื่อง คนสู้คนนะครับซึ่งถ่ายมุมกว้างมุมสูงของ ตัวเมืองอุดรธานีนะครับผ่านสถานที่สำคัญนะครับ อันนี้อาจจะเป็นศาลากลางหรือเปล่านะครับหรือว่าที่ว่าการอำเภอนะครับพระเอกของเรื่องก็คือคุณ ไพโรจน์ ใจสิงห์นะครับเดินนะครับเพื่อที่จะไปที่คิวรถโดยสารนะครับที่อุดรนะครับ แต่ว่ามาเดินผ่านหน้าโรงหนังตรงนี้แหละครับ โรงหนังเฉลิมวัฒนา ด้านขวาจะเห็นคัดเอาท์ป้ายมนต์รักลูกทุ่งขึ้นเอาไว้นะครับ นี่ครับโรงหนังเฉลิมวัฒนาอันนี้ก่อนภาพเมื่อสักครู่และนี่เป็นภาพหลังเมื่อสักครู่นะครับ ไพโรจน์นั้นเป็นพระเอกนะครับจะมาหาเพื่อนที่อุดรนะครับก็ต้องมาขึ้นรถเรียกว่ารถโดยสารนะครับ ขนาดเล็กนะครับจากตัวเมืองอุดรเพื่อที่จะไปโนนสังนะครับ ก็เข้าใจว่านี่จะเป็นคิวรถโดยสารของเมืองอุดรนะครับที่จะออกไปตาม อำเภอต่างๆซึ่ง เป็นภาพเมื่อ ห้าสิบสอง ปีที่แล้วนะครับ หนังของคุณวิจารณ์ภักดีวิจิตรนะครับเข้าไปถ่ายทำก็เห็นเฉพาะช่วงที่เป็นฉากไตเติ้ลนี่แหละครับที่เห็นชัดๆว่าเป็น ตัวเมืองอุดรนะครับ แต่พอชาวบ้านรู้ว่ามีการถ่ายหนังนะครับก็จะเห็นไหมครับยืนดู รถโดยสารที่น่าจะเป็นมีคุณไพโรจน์นั่งอยู่ในรถคันนั้นด้วยนะครับ แล้ววิ่งออกไปสักครู่นะครับเดี๋ยวก็จะต้องสั่งคัดนะครับแล้วก็ จะต่อด้วยภาพอื่นนะครับในช่วงต้นๆนะครับที่ถ่ายมุมกว้างนะครับเราเห็น สนามกว้างขนาดใหญ่นั้นอาจจะเป็นทุ่งศรีเมืองก็ได้นะครับนี่คุณไพโรจน์นั่งอยู่ในรถนะครับ แล้วก็ไตเติ้ลก็จะไปสักครู่นะครับภาพเร็วนะครับแล้วก็จะไปถึงสถานที่ที่ รถจะต้องจอดนะครับก็ ให้จอดตรงนี้แหละครับเพื่อที่จะให้คุณ ไพโรจน์ลงนะครับ ก็จะมีป้ายบอกว่าไปโนนสังกลับไปอำเภอศรีบุญเรืองนะครับซึ่ง ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคุณไพโรจน์นั้นจะไปไหนแต่ต้องเดินเข้าไปในถนนเส้นนี้แหละครับไตเติ้ลก็จะหมดนะครับเดินไปสักครู่ก็จะไปเจอกับ ผู้ร้ายที่เข้ามาก่อกวนนะครับแต่ว่าฉากนั้นคงไม่ต้องดูนะครับวันนี้จะให้ดูเฉพาะฉากที่เป็นฉากไตเติ้ล แล้วก็เป็นภาพชัดๆนะครับที่ถ่ายเห็นตัวเมืองอุดร เมื่อ ห้าสิบสอง ปีที่แล้วครับ